กลุ่มเชื่อมจิตนะหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมีคนเขาจัดการเยอะแยะแล้ว แล้วอีกอย่างเขาเป็นฆราวาส ให้ฆราวาสเขาจัดการกันไม่ยากอะไร นี่พระวิธานอะไรออกมาสอนนะ ว่าพระอริยะนะ พระอนาคากลับมาเกิดในโลกมนุษย์ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะบรรลุพระอรหันต์ไปแล้ว แล้วมาเกิดอีก ก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มันเพี้ยนแสนสาหัสเลยนะ แล้วประกาศสัจธรรมอย่างนี้ออกไปมันเป็นอสัจธรรม นึกถึงที่หลวงปู่มั่นบอกเลยว่า พระสัทธรรมนะเมื่อเข้าไปประดิษฐานอยู่ในจิตปุถุชนนะ มันจะกลายเป็นสัทธรรมปฏิรูปทันทีเลยมันจะเพี้ยนทันทีเลยมันตีความ เกิดการตีความ ถ้าพูดหน้าตาเฉยนะว่า ชาวพุทธในเมืองไทยไม่มีการศึกษา ไม่ถ่องแท้ ก็เลยคิดว่า พระอรหันต์นิพพานแล้วไม่มาเกิดหรือพระอนาคาไม่มาเกิดในโลกอะไรเงี้ย นี่วิปลาสอย่างรุนแรงเลยนะ ที่ต้องพูดเยอะหน่อย นี่พระ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้ภิกษุอยู่เฉยๆนะ เวลาที่เกิดสัทธรรมปฏิรูปขึ้นนะ ต้องชี้แจงต้องแก้ไข นี่เป็นหน้าที่ของสาวกนะ งั้นก็เลยพูดให้ฟัง อย่าไปมัวเมาหลงเชื่อ พระพุทธเจ้ากลับมาเกิด ก่อนหน้านี้ที่เนปาลก็มีใช่ไหมพระพุทธเจ้ามาเกิดเป็นบุตดาน้อย บุตดาน้อยได้ไปข่มขืนเขาแล้ว พอเป็นหนุ่มขึ้นมา เนี่ยเพราะว่าไม่ศึกษาให้ดีนะ งมงาย แล้วบอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธชาวพุทธ ชาวพุทธแต่ไม่รู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าย่อมไม่ใช่ชาวพุทธหรอก งั้นต้องเรียน อย่างน้อยต้องรู้ปริยัติในเบื้องต้นต้องรู้ จะได้รู้วิธีปฏิบัติ แต่บางคนเรียน วิธีปฏิบัติ เรียนเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ทำมีน่าสงสารอยู่อย่างนี้ อย่างเรียนวิปัสสนากรรมฐานมีหลักสูตรนะ สอนวิปัสสนาต้องรู้ เรื่องวิปัสสนาภูมิ อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานมีอะไรบ้าง มีรูปนามมีขันธ์ห้าอายตนะหก มีธาตุ18มีอินทรีย์22มีปฏิจจสมุปบาท ท่องได้ แต่ไม่เห็นสภาวะ อันนั้นยังใช้ไม่ได้ จำเป็นนกแก้วนกขุนทองไว้เท่านั้นเอง ถ้าเรารู้แล้วเราก็ต้องเอามาทำให้ได้